4 ฮอร์โมนที่เราสามารถผลิตขึ้นมาได้ เพื่อให้เรามีความสุข สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาแชร์ 4 ฮอร์โมนที่เราสามารถผลิตขึ้นมาได้ เพื่อให้เรามีความสุขมากขึ้นนะคะ เริ่มจาก 2 ตัวแรก คือฮอร์โมนที่อยู่ในเรื่องมาตาลดาเขาเพิ่งพูดถึงเนี่ยนะ
ผมน่าจะข้ามไปช่วงโดปามีนแล้วแหละ
โดปามีน
นั่นคือฮอร์โมนเอนโดรฟินและฮอร์โมนโดปามีนนะคะ 2 ฮอร์โมนนี้ช่วยเรื่องอะไร โดปามีนจะเป็นการหลั่งฮอร์โมนออกมาเมื่อเราทำอะไรบางอย่างสำเร็จได้รับรางวัลบางอย่างนั่นเอง เช่น เราได้ทำการบ้านสำเร็จ เราได้ทำตารางตามที่เราตั้งไว้สำเร็จ เราได้ทำภารกิจบางอย่างสำเร็จ เราได้กินอาหารอร่อย เหล่านี้จะทำให้โดปามีนหลั่งออกมา นั่นก็คือสารที่เกิดจากการที่เราได้รับรางวัลบางอย่างนะคะ ตัวที่2นั่นก็คือฮอร์โมนเอนโดรฟิน ฮอร์โมนเหล่านี้จะทำให้เรารู้สึกมีความสุข มีแรงมากยิ่งขึ้นในแต่ละวันนะ หลั่งออกมาได้เมื่อออกกำลังกาย ฟังเพลง ดูหนัง มีความสุขได้หัวเราะ กลุ่มนี้ก็จะทำให้ฮอร์โมนเอนโดรฟินหลั่งออกมาได้ดียิ่งขึ้นนั่นเอง ซึ่งเอนโดรฟินเป็นสารที่ช่วยยับยั้งความเจ็บปวดได้ค่ะ ฮอร์โมนที่ผ่านมาเกิดจากการที่หลั่งออกมาเมื่อเราได้รับ แต่อีก2ฮอร์โมนตัวหลักคือเกิดจากเราส่งออกไปนะคะ 2ฮอร์โมนที่ว่านั่นก็คือออกซิโตซินและฮอร์โมนเซโรโทนินนะคะ ออกซิโตซินอีกชื่อหนึ่งเขาเรียกว่าฮอร์โมนแห่งความรัก โดยธรรมชาติจะเจอสูงได้ในภาวะของคุณแม่กับคุณลูกนะคะ เป็นกลไกธรรมชาติที่เมื่อคุณแม่ที่ตั้งครรภ์คลอดลูกออกมาแล้วจะเกิดความรักความผูกพันกับลูกคนนั้น ก็จะเกิดช่วงภาวะที่ออกซิโตซินในร่างกายของคุณแม่เนี่ยสูงมากกว่าปกติ ซึ่งไม่ใช่เฉพาะเพศหญิง กรณีเพศชายก็สามารถมีออกซิโตซินสูงขึ้นได้เช่นกันนะคะ นั่นคือฮอร์โมนที่เรามีใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ มีความรักความผูกพัน กลุ่มนี้ก็จะทำให้ออกซิโตซินสูงขึ้นได้นะคะ เพราะฉะนั้นกลุ่มคนที่กอดกันอย่างเงี้ยเพิ่มออกซิโตซินได้ การเลี้ยงสัตว์เลี้ยงก็สามารถเพิ่มออกซิโตซินได้ ก็จะเป็นการเพิ่มฮอร์โมนแห่งความรักในตัวเองมากยิ่งขึ้น ตัวต่อไปก็คือฮอร์โมนเซโรโทนิน ฮอร์โมนเซโรโทนินเนี่ยออกมาได้เมื่อได้อยู่กับธรรมชาติ นั่งสมาธิ สัมผัสแดด ตากแดดนะคะ กลุ่มนี้ก็จะทำให้ฮอร์โมนเซโรโทนินเกิดขึ้น ซึ่งฮอร์โมนเซโรโทนินจะมีผลต่อการทำให้สภาวะอารมณ์ของบุคคลนั้นๆมีความมั่นคงมากยิ่งขึ้นค่ะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์แก่ทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย